16 พฤศจิกายนนี้เลขเด่นคือ 5อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมจะพาคุณตามดาวอีกครั้งครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เป็นวันมังกร แล้วมังกรอยู่ในถ้ำความหมายในถ้ำนั้นคือลักษณะของธาตุดินหรือเจ้าที่ดังนั้นเลข 5 ค่อนข้างจะมา อันนี้บอกว่าชัวร์ๆนิดหน่อยนะครับเพราะมังกรก็คือมังกร 5 เล็บเนี่ยมาถึงปั๊บเรามาดูตามจักรราศี ลัคนายังวิ่งอยู่ที่เดิม อยู่คู่กับดาวเลข 2แต่ผมจะทิ้งมันครับ เพราะ ดาวเสาร์กับอังคารนั้นมาแรงมาก ดังนั้นงวดนี้ ขอให้ไป 4 ตัว 16 พฤศจิกายนนี้เลขเด่นคือ 5 7 3 1 ตัวใครตัวมันนะครับโชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ